สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
Hello Thailand
Hello Universe
โอ้โอพี่น้องมือขึ้นกับขอข้าวดีเนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้นะคะ
เอา
เราก็จะกำลังเตรียมตัวเดินทางไปที่จังหวัด
สระแก้วนะครับผม
เลอ
<laughs> เดี๋ยว หน้าตาสดใสแห้ง
สดใสมาก
เอ่อพร้อมแล้วที่จะเดินทางต่อนะครับผม เพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาเสร็จงานจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม
เพชรบู รณ์นะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ตอนนี้
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์ <laughs>
<laughs> แล้วก็จะเดินทางต่อแล้วนะคร
แมนัค่ะผม
บผมเมื่อนี้ผู้ใดนะครับ ที่อยู่ใกล้นะครับอำเภอ
แมน อันแน่อันแน่อำเภออะไรนะ
เดี๋ยว
อำเภอหยังอำเภอหยังอำเภอหยัง
อำเภอยังคะ
อำเภอคลองหาดค่ะ
เออ
จังหวัด สระแก้วงานชมพู่หวาน
นี่ไอริบอชมพูหวาน
นี่ค่ะชมพู่หวาน
ว้ายตลกค่ะ นี่
นะ
เรา
นะฮะ
ครับผม
ก็ ขออนุญาตเดินทางก่อนนะคะ โอ้ยโอ้ยยังนั่น
มาพอดี
ได้ยังนั่น
เอาเปิด
แม่ คือได้พอที่เขาไงแถมพยากอง
มันมันก็แบบพายกองเข่าเท่อะ
ปาด
กินมาเป็นหมูเป็นพวกหาย
บอ
เดี๋ยวคนอย่างกินข้าวเหนียวก็เสร็จแล้ว
บอเด้กินข้าวเหนียวกับบักสตรอเบอรี่นะแหม่
ก็เป็นตะนายเถอะพี่น้อง
เอาเขาพายทิพเขาซื้อๆกันสิว่าข้าวเหนียวสวัสดิ์บ่เทื่อมีทองคำนี้นี่ให้ได้ไหน
เอ อ
เอ้
บ่มีดอกบ่มีดอก
ยเสื้อไผ่บ่เสื้อไผ่สิโอ้ยคนยังกินข้าวเหนียวกับสตรอเบอรี่
ปา ด ได้นอนไปนี่มื้อนี่
ข้าวเจ้ากับ
นอนชั่วโมงเดียวผู้คนตัว
เออมีแต่สันข่าวว่าถ้าได้นอน <laughs> ส่วนใหญ่จะบ่ตื่นสถานนอนเทิงรถ
บ่
ไปนะฮะ
ขึ้นไปนี่ก็ขึ้นนอนนอนตัว
ไปนะฮะพี่น้องก็สิ
เจอกันต้นตัวสาเกี่ยว
ก็สิออกเดินทางแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลานี่เจ็ดโมงสิบสองนาทีนะฮะ เอารอเอากระเป๋าขึ้นรถแล้วก็ออกเดินออกเดินทางกันเลยนะฮะ นี่นะฮะ สมาชิกของเรารถรถตู้ของแดนเซอร์ก็ออกไปแล้วนะเมื่อกี้ คันต่อไปก็จะเป็นคันของเรานะฮะ ขออนุญาตออกเดินทางกันแล้วนะครับ ทุกคน บ๊ายบายนะฮะ นี่ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ว้าว
สวัสดีตอนเช้าจ้าแม่แม่ มื้อนี้ลูกๆโตเกียวมิวสิคกำลังเดินทางเด้อจ้ากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปที่อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว แม่แม่ผู้ใดอยู่ใกล้คือเก่านั่นล่ะจ้า แม่แม่ผู้ใดอยู่ใกล้หรือสามารถไปได้ให้กำลังใจหน้าเวทีได้กะ ไปเบิ่งลูกๆไปให้กำลังใจลูกๆเด้อจ้าแม่แม่ ให้มันเต็มวิกคือเก่าคืออั่นเพิ่นไปเพชรบูรณ์เนาะ เมื่อคืนนี้งานเพชรบูรณ์ก็โอ๊ยสะออนแม่แม่เพชรบูรณ์เฮ็ดให้อั่นแม่แม่ เอฟ ซี ทางไกลยิ้มได้เนาะแม่แม่เนาะ ไปจนว่าล้นสนาม ล้นงาน ดีใจกับโตเกียวมิวสิคดีใจกับผู้จัดเนาะจ้ะ คืนนี้ก็คือกันเด้อจ้ะแม่แม่ ขอให้แม่แม่ สระบุรีคลองหาด ฮักโตเกียวคือกันเด้อจ้ะ พากัน ชวนกันผู้ใดบ่มีหมู่ก็โทรชวนกันบ่ซั้นก็ โพสต์เฟซพี่น้องโพสต์เฟซหาต้องการเพื่อน ไปเที่ยวโตเกียวมิวสิคไปดูโตเกียวมิวสิคก็ว่าไปคืนนี้ว่าจั่งซี้ ใครสนใจทักมายกมือขึ้นคอมเมนต์ไว้ก็ว่าไปเนาะก็ทักหากันชวนกันไปนำกันไปพ้อกันอยู่หน้าเวทีพี่น้อง คือจั่งสาวบึงกาฬนี่ไปใหม่ใหม่ก็บ่รู้จักไผจักคนเดะพี่น้องไปผู้เดียว งานใดก็ไปแต่ผู้เดียว ไปผู้เดียวดู๋ดู๋แล้วก็ไปหาเอาหมู่ข้างหน้าหาหมู่อยู่หน้าเวที เดี๋ยวนี้สาวบึงกาฬมีหมู่ไปหลายแล้วไปเจอกันอยู่หน้าเวทีทักทายกันพี่น้อง ดีดี เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคมีแต่ผู้ใจดีดีจ้ะแม่แม่โตเกียวมิวสิคน่ะ ไปเห็นอยู่หน้าเวทีทักทาย ขนาดบ่เคยรู้จักกันมาก่อน เต้นนำกันได้เสยพี่น้องนั่งนำกันได้เสยบ่เอาสาดไปก็ได้นั่งสาดเด้อพี่น้องเด้อคันว่าไปโตเกียวมิวสิคหั้นน่ะ มื้อนี้ก็ขอให้แม่แม่ สระบุรีไปให้กำลังใจโตเกียวมิวสิคไปขอจับมือลูกๆไปขอถ่ายรูปกับลูกๆอยู่หน้าร้านหน้าเวทีเนาะจ้ะ ไปกันเด้อจ้าเด้อ สาวบึงกาฬก็สินอนท่าเบิ่งอยู่หน้าอั่น โทรศัพท์นี่ล่ะหน้าจอนี่ล่ะ แม่แม่คนใดอยู่ใกล้ฟ้าวไปอย่าพลาดอย่าพลาดโดนโดนเพิ่นสิได้ไปเทื่อหนึ่งเดะ เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวบึงกาฬมาบอกข่าวบอกคราวแม่แม่ว่า มื้อนี้งานอยู่สระบุรีจ้า เดี๋ยวแม่แม่บางคนก็สิบ่รู้จักเนาะโอ๊ยลืมจั่งซี้อาจจะรู้อยู่แต่ว่าลืมมาเตือนไว้ว่ามื้อนี้ลูกๆโตเกียวกำลัง ไปสระบุรีอำเภอคลองหาดเด้อจ้า บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะเสียงบ่นั่นเด้อพี่น้องเสียงแหบเพราะว่าเป็นหวัดจ้า